สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำ box set ของ Scrub Cake นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท ส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะ แล้วก็ส่งฟรีทั่วไทยนะคะ ก็จะได้ box set แล้วก็จะได้โบชัวนะคะ ข้างหลังก็จะมีสรรพคุณ แล้วก็เลขที่จดแจ้งนะคะ ทั้งสองอันเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ไปนะคะ แล้วก็ สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทุกท่านนะคะ ก็ที่มีรหัสเนาะ หรือว่าไม่รู้จะสั่งซื้อกับใครนะคะ ก็สามารถทักมาที่ Line หนูเบนซ่านะคะ N O O B E N Z A A เนาะ หรือว่าจะทักไปที่ศูนย์นะคะ ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ของ Scrub Cake นะคะ ที่ Line เกี้ยว เอส ซี นะคะ ก็จะจัดสรรตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านให้นะคะ ถ้าใครเอออยากจะทักมาสอบถามเบนก็ทักมาได้นะคะ ก็ยินดีนะคะ ให้คำปรึกษากับทุกคนนะคะ แล้วก็รับสมัครตัวแทนจำหน่ายนะคะ สาวๆทักมาสอบถามได้เลยนะคะ เบนเป็นตัวแทน วี ไอ พี นะคะ ตัวแทนรายใหญ่นะคะ ของภาคเหนือเนาะ ทักมาสอบถามได้เลยนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย